เอ่อท่านที่ไลฟ์สดหรือช่างภาพนะครับถ่ายภาพเสร็จขยับสักนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่าแขกท่านผู้มีเกียรติท่านประธานที่นั่งอยู่ใกล้ ประรำพิธีท่านมองไม่เห็นนะครับขอบคุณครับ
ท่านสามารถขยับมาใกล้ๆกับขอบเวทีตรงนี้ได้นะคะมุมน่าจะพอได้นะคะ ขอความกรุณาทุกท่านนะคะ
ครับที่ท่านกำลังรับชมในขณะนี้นะครับ เป็นการแสดงศิลปะมวยไทยโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ครับ ซึ่งการแสดงศิลปะมวยไทยนั้นจะเป็นอีกหนึ่งคำขวัญของสุรินทร์ ที่ว่าสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ภาพงามประธานสวย พระเวปราสาทหวานข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม และก็ จะต่อด้วยเลิศล้ำศิลปะมวยไทยนะครับ
Ladies and gentlemen, we would like to thank you, uh, Provincial Cultural Institution and Rajabhat University, uh, for uh, giving a very good support for this performance. Muay Thai is our part of uh, part of our culture. I have seen Muay Thai since I was young, very young.
เพื่อพ่อแม่ข้าจะสู้หลังชนฝา เพื่ออูบางข้าจะสู้ใจขาดดิ้น เพื่อศักดิ์ศรีของพี่น้องชาวสุรินทร์ ทั่วทุกถิ่นแว่นแคว้นแดนตังไร
Ladies and gentlemen, Surin is not only famous For
ก็มาพักเมืองสุรินทร์
uh, the domesticated elephant, but we have
หลวงสุรินทร์
lots of Muay Thai fighter and kickboxer,
ผู้กล้าได้เป็นพระยา
which is uh, doing professional internationally. And one
สุรินทร์
of the example is Mister Buakaw Banchamek.
เอทีน รง
He become very famous even though he is forty-one years old.
จา งวา
And I hope that he will participate in this Elephant Roundup Festival, which is take place every year on the second week of, of November.
ปรบมือเป็นกำลังใจอีกครั้งหนึ่งครับ
Welcome to สุรินทร์ Welcome to สุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง
รบกวนพี่น้องสื่อมวลชนช่างภาพขยับนิดหนึ่งครับ ขยับซ้ายครับขยับซ้ายหน่อย สื่อมวลชนขยับซ้ายหน่อยครับ
Welcome to สุรินทร์ Welcome to สุรินทร์ถิ่นกำเนิด สรินเมียนด้วยเสน่ห์มีปราสาทมากมาย เมียนพนมสวายกราบไหว้ปู่ตามปู่รุ่น เมียนเตาเก่าตาลา ลำค่าพนมคู่บุญ ประคำเครื่องเงินสมบูรณ์กาละแมหอมอุ่นของดีสุรินทร์ สุรินทร์ สุรินทร์ สุรินทร์ถิ่นคนดัง ดาราโกอินเตอร์โทนีจาพนมยีรำ งานช้างก็ยิ่งใหญ่ ระดับโลกไม่ใช่งานเล็ก เสื้อผ้าผู้นำเอเปก ที่ยิ่งใหญ่ก็ผ้าไหมเมืองสุรินทร์ Welcome to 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 สุริ Welcome to Surin Welcome to Surin Welcome to Surin เมืองทอง แดนกำไร
Welcome โมสุรินทร์ ท่านนายกพรชัยบอกว่า Welcome โมสุรินทร์นะครับ ครับขอเสียงปรบมือชื่อการแสดงศิลปะมวยไทยจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับ